พิเศษ Suzuki Celerio Compact Car สุดคุ้มค่า ขับสนุกคล่องตัว ประหยัดน้ำมันมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร โปรโมชั่นผ่อนสบายเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สอบถามข้อมูลได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki หรือว่าที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ FIFA Online สี่ Winter Update อัปเดตใหม่ เปิดประสบการณ์ใหม่ มาพร้อมกับนักเตะระดับตำนานอย่างโรนัลโด อาร์ ไนน์ ในคลาส Icons พร้อมให้คุณได้สัมผัสแล้ววันนี้ กดโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ INS มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา ใส่สบายดูดี มี เจ็ด สีจัดเต็มให้เลือกสรร ตัวละเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ซื้อครบ ห้า ตัวส่งฟรี แต่สำหรับใครที่ชอบลุ้น จัดกันได้กับกล่อง Mystery Box สุ่ม ห้า สีในกล่องหรรษา ห้า ตัวเพียง หกร้อยสี่สิบเก้า บาท พร้อมแถมอีกหนึ่งตัวเป็น หก ตัวจัดเต็มกันไปเลย ใครสนใจไปได้ที่เพจ Ins Apparel ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเจอช่วงเวลาที่ดีแล้วก็แย่ปะปนกันไปนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยครับ ฉากจบของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นเรื่องราวที่สวยงามนะครับ กองทัพปีศาจแดงเก็บ สาม แต้มสำคัญในบ้านเอาไว้ได้ ท่ามกลางการฉลองปีใหม่ของแฟนๆในโรงละครแห่งความฝันที่พวกเรารักครับ การเจอกับเบอร์ลี่ถ้าวัดจากประวัติศาสตร์เมื่อหลายปีที่ผ่านมาไม่ใช่งานที่ง่ายเท่าไหร่นักนะครับยูไนเต็ดมักจะโดนลูกกลางอากาศแล้วก็บอลบอมของพวกเขาเนี่ยเล่นงานอยู่บ่อยครั้งอย่างไรก็ตามนะครับด้วยสปีดเกมที่ช้ามากของเบอร์ลี่ทีมเยือนเนี่ยทำให้การขึ้นเกมรุกของยูไนเต็ดทำได้ดีกว่านะครับนั่นนี้นะครับแม้ว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสจะติดโทษแบนนะครับและแฟนๆก็คาดว่าดอนนี่ ฟันเดอร์เบกจะได้โอกาสลงเป็นตัวจริงสักทีนะครับแต่ก็กลายเป็นว่าสองกลางรุกในระบบ สี่ สอง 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 เนี่ยเปลี่ยนเป็นจาดอน ซานโชและเมสัน กรีนวูดด้านบนเนี่ยใช้เอดินสัน คาวานี่เล่นร่วมกับคริสเตียโน โรนัลโดครับด้วยมาตรฐานที่ไม่สูงนักของเบอร์ลี่นะครับและการโจมตีของยูไนเต็ดหลากหลายรูปแบบทั้งการวางบอลตัดหลังลายของลุคชอให้กับโรนัลโดหลุดเข้าไปแล้วก็ยิงข้ามคานตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับตามด้วยการตะลุยพาบอลขึ้นมาของสกอตต์แม็กโทมิเนที่พอเกมนี้มีเนมันยามาติชยืนต่ำให้สกอตตี้ก็ได้เติมเกมรุกในแบบของตัวเองได้อย่างอิสระครับและท้ายที่สุดนะครับการสอดเติมของเขาเนี่ยก็ทำให้ทีมได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะเก็บบอลในกรอบเขตโทษด้านขวาของกรีนวูดแล้วก็ไหลให้โรนัลโดจับยาวแต่ว่ากลายเป็นดีนะครับเพราะว่าตั้งให้แม็กซอสเนี่ยได้วิ่งเข้ามาซัดเป็นประตูขึ้นนำให้กับยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ ซึ่งก็น่าจะสร้างความมั่นใจให้กับสกอตตี้มากเลยทีเดียวล่ะครับซานโชเองก็เล่นได้อย่างเพลินตาในวันนี้นะครับจังหวะการกระชากด้านซ้ายการเชื่อมกับเพื่อนร่วมทีมดูสมดุลแล้วก็ลื่นไหลกว่ามาคัสแรดฟอร์ดนะครับและท้ายที่สุดนะครับเขาก็มีส่วนกับประตูที่สองของทีมครับเมื่อเขาทำชิ่ง หนึ่งสอง กับชอจากแดนตัวเองนะครับก่อนที่ชอจะปั๊มบอลชนะผู้เล่นเกมรับของเบอร์ลี่นะครับแล้วก็ไหลให้ซานโชกระชากไปท้าดวลกับเจมส์ทาคอฟกี้แล้วก็แปเล่นทางกะให้เพื่อนเข้าชาร์จที่เสาไกลแต่ว่าบอลไปฉลับเบนมีแล้วก็เข้าประตูไปเลยนะครับตอนแรกทุกคนคิดว่าซานโชจะได้เครดิตนะครับแต่ว่าสุดท้ายทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ตัดสินใจให้เป็นการทำเข้าประตูตัวเองของเบนมีแทนน่าเสียดายมากๆเลยครับสกอตตี้เองก็โดดเด่นมากนะครับและท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ทำให้ทีมได้ประตูที่สามครับจากจังหวะที่ซานโชได้บอลหน้าเขตโทษนะครับแล้วก็บรรจงไหลให้แม็กชูมิเน่ ยิงติดเซฟของเวเฮเนซี่นาชวันเบอร์ลี่แล้วก็ชนเสาไปเข้าทางพิโดซ้ำจ่อๆหน้ากรอบหกหลาเข้าไปนะครับสกอร์เป็น สามศูนย์ ครับแต่ว่าจากนั้นในเอริกบายี่ก็ลุยขึ้นมาจากการเซตเกมแดนหลังนะครับแล้วก็ไปโดนแอรอนเลนนอนฉกไปดื้อๆครับแล้วก็เลนนอนเนี่ยลากจี้ใส่แม็กควายจนกัปตันของเราถอยอย่างเดียวนะฮะแล้วก็เจอเลนนอนยิงเล่นทางสวนไปอีกฟากเข้าไปครับยูไนเต็ดก็เลยโดนเบอร์ลี่ยิงไล่คืนมาแล้วเป็นหนึ่งต่อสามครับและสุดท้ายทีมก็เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์นี้เป็นการฉลองปีใหม่และก็เป็นนาที่ยูไนเต็ดเนี่ยยิงคู่แข่งในลีกได้เร็วที่สุดของฤดูกาลนะครับในพรีเมียร์ลีกกับลูกยิงของแม็กโทมิเน่ตั้งแต่นาทีที่แปดของเกมครับนัดนี้ถ้าจะหานักเตะที่เล่นได้อย่างโดดเด่นนะครับลุคชอเติมเกมได้ดีมากและกลับมาเป็นชอร์บโตคาร์ลอสที่หลายคนเคยตั้งฉายาเขาไว้อีกครั้งนะครับส่วนแม็กโทมิเน่กับซานโชที่มีโอกาสพาบอลกระชากขึ้นหน้าเกมนี้ทั้งคู่เนี่ยทำได้ดีพอๆกันนะฮะโดยเฉพาะซานโชที่วันนี้เคลื่อนเกมทางด้านซ้ายได้โดดเด่นเท้าไฟมากๆแต่ว่าเรื่องที่น่าเป็นห่วงมีสองประเด็นนะครับประเด็นแรกคือความเหวอของแม็กควายครับที่เอาชนะการหม่งลูกกลางอากาศกับคู่แข่งไม่ได้เลยซ้ำร้ายนะครับจังหวะที่โดนบีบไปแดนตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่กล้าพลิกบอลเล่นครับแต่ว่าก็จะคืนหลังตลอดกับ speed การขยับเคลื่อนตัวที่ดูช้าไปหมดครับกัปตันเป็นอีกคนนะครับที่น่าจะโดน drop จากทีมออกไปก่อนนะครับส่วนการไม่ได้ลงเล่นของดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยก็ยังคงเป็นปริศนานะครับว่าการซ้อมของดอนนี่ไม่ถูกใจรังนิกเพราะอะไรนะฮะทำไมเกมนี้ที่บรูโน่โดนแบนแต่ก็ไม่ได้ลงเล่นเลยแม้แต่วินาทีเดียวนะครับซึ่งคงจะต้องรอการรายงานของผู้สื่อข่าวระดับสูงในเรื่องนี้ต่อไปครับยูไนเต็ดเก็บเพิ่มเป็น สามสิบเอ็ด คะแนนจาก สิบแปด นัดนะครับตามหลังอาร์เซนอลอันดับสี่อยู่ สี่ คะแนนแต่ว่าแข่งน้อยกว่า หนึ่ง เกมครับในช่วงทีมหัวตารางพลาดยูไนเต็ดต้องพยายามจะเก็บ สาม แต้มไล่จี้ให้ได้มากที่สุดนะครับไม่ต้องมองใครครับเน้นชนะของตัวเองไปทีละนัดครับเมื่อเก็บชนะไปได้เรื่อยๆความมั่นใจและความเป็นทีมก็จะตามมานะครับให้ สาม แต้มในเกมนี้เป็นของขวัญวันเกิดครบรอบ แปดสิบ ปีของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันและแม้ว่านี่จะไม่ใช่เกมที่ยูไนเต็ดเนี่ยเล่นเป็นทีมได้ perfect ที่สุดนะครับแต่ก็ขอให้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทีมเนี่ยจะทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับนี่เป็นคลิปสุดท้ายของดูบอลกับแนทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้ในปีนี้และมาเริ่มกันใหม่กับปีที่สดใส สองพันยี่สิบสอง ที่รอเราอยู่ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับวันสิ้นปีและใช้เวลาอยู่กับคนที่ท่านรักให้คุ้มค่านะครับ ผมฝากจีบังคลับ Open Chat นะครับสังคมที่น่ารักของแฟนปีศาจแดงด้านล่างกดไปแอดเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่ และ Ins มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา